ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะวันนี้เราก็จะมาลาบไก่นะคะพี่น้องไก่เรารวนสุกแล้วต้มสุกแล้วนะคะ เราจะมาคนลาบเลยนะคะทีนี้เจ๊ตุ่มสับ <laughs> ชิ้นใหญ่ไปหน่อยนึงพี่น้อง นะลาบไก่อร่อยอร่อย ใส่เครื่องกันนะครับพี่น้อง ผงนัวขาดไม่ได้ ใส่ผงนัวลงไป ใส่พริกป่นลงไป ก็ น้ำปลาเราอย่าเพิ่งใส่เพราะว่าเจ๊ตุ่มใส่เกลือไปในหมูในไก่ละ มะนาวลงไป เดี๋ยวข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไป นิดนึง ใส่ข้าวคั่วเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ คนคนคนก่อนแล้วถึงจะใส่ผักทีหลัง คนก่อนนะคะพี่น้อง ใส่ครบแล้วเนาะ เหลือแต่น้ำปลาเดี๋ยวเราจะลองชิมดูก่อนน้ำปลา หอมจัง ลาบไก่นะครับพี่น้องลาบไก่ไก่ตลาดซื้อไก่ตลาด ซื้อเนื้อไก่มาสับสับสับ เดี๋ยวชิมรสก่อนนะพี่น้อง ขอชิมก่อน ขาดอะไร ขาดความเค็มพี่น้อง หยอดน้ำปลาลงไปหน่อยนึง อ่ะ หยอดน้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะต้นหอมผักชีแล้วก็หอมซอย พี่น้อง ใส่เข้าไปเลยค่ะ
เดือน18ก่อนนี่มันพอ
16
ไม่ได้ โอ้ไอ้โดน
18 18ไปละ
นี่เจ้าสองอยู่ในเก่า เก่าก็24เป็นจะได้หรอ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคนคนคน หน้าตาน่ากินเอามันไม่เผ็ดเท่าไหร่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาพริกไปหน่อยนึง เป็นไงคะ ออกมาแล้ว สีไม่สวยเท่าไหร่ มันไม่เผ็ด ใส่พริกให้เผ็ดอีกหน่อยนึง ใส่พริกป่นให้เผ็ดอีกหน่อยนึงนะคะ ลาบไก่ค่ะพี่น้องลาบไก่วันนี้เราลาบไก่ ไก่ตลาดไม่ใช่ไก่บ้าน โอ้ท่าทางเจ็บกระดูกมันจะเป็นไข้เลยพี่น้อง จามชิดๆ อ๋อ สีสันได้แล้วพี่น้อง ชิมรสกันเด้อ เรียบร้อย อร่อย เหยาะมะนาวลงไปนิดนึง แล้วก็คน นี่คือลาบไก่นะครับพี่น้อง ต้องคนมาก อร่อยเหาะแล้ว ยังไงคะพี่น้อง รสชาติ ลาบไก่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ลาบไก่เรา ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ตักใส่จานก่อนนะคะ ตักใส่ถ้วยเลย อร่อยพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ เราจะมาดูผักเรานะคะพี่น้อง ผักเรามีผักอะไรบ้างเราก็มีแค่นี้ค่ะเดี๋ยว ดูผักของเรานะคะ แล้วมีลาบไก่มีแตงกวา แล้วก็ไอ้นี่ นี่เขาเรียกอะไร จำไม่ได้แล้ว เรียกอะไรลืมชื่อเพกาเพกา เรียกว่าเพกาเดี๋ยวช่วยมาใส่ เรียกว่าเพกานะคะ เพกาหรือว่าเขาเรียกอะไร ที่บ้านเรียกเพกาเนาะ เนี่ย มาพี่น้อง เรียบร้อยกับข้าวเรา เนี่ย ลูกไอ้นี่พี่น้องเรียกว่าอะไร เนี่ย
ลิ้นฟ้า
อ๋อ เนี่ยที่บ้านเรียกว่าเพกา ทำไมมันไม่เห็น นี่นะคะ ขอบคุณค่ะมากินข้าวด้วยกันทีนี้เสร็จแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อย วันนี้เรากินลาบไก่ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ
พริกเม็ดบ่มีนี่พริกเม็ด
มี